นี่คือร้านที่เราจะมากินนะฮะ ร้านราเมง
อันเนี้ยเขาบอกอันเนี้ยอร่อยสุดอันนี้รองลงมา
อันไหนไข่หมูตุ๋นไข่ต้มอ่ะ
ไม่ใช่น้ำซุป
นี่ครับชิบูย่าที่โตเกียว เพราะว่ากันว่าแยกนี้เป็นแยกที่คนข้ามเยอะที่สุดในโลก อ้าวแท็กฟรี นี่ครับเราก็จะมาเดินเล่นแถวชิบูย่ากัน ดู นี่ครับเราก็มาถึงอุเอโนะ อะไรอะเจ๊หนู อ๋อนั่นไงสกายทรี เราฟุกมาเจอได้ไงวะ นี่ก็คือโรงแรม ที่โตเกียวแล้วนะฮะดูสำหรับห้องเดียว สำหรับนอนคนเดียวแล้วก็ห้องที่เจ๊หนูพิงฟิล์มอยู่จะเป็นสามเตียงห้องใหญ่นะครับ เตียงดูเป็นมุมดีมากเลย อ๋อเปิดออกมาก็ยังมีเป็นโซนกั้นเล็กๆนะครับ เพิ่งรู้ ไม่รู้จะเปิดหน้าต่างได้หรือเปล่า โอ้ นี่นะครับโตเกียว เปิดได้แค่นี้เลย หรือว่าเปิดไม่ได้ นี้ไปกินชาบูหรืออะไรเจ๊หนู
กินราเมง
เออฮะราเมง คิดว่าไอชาบูที่ไอนี่เมนูของไทย
เออเนี่ยชูชูจังตะละ
ถึงแล้วเหรอนี่คือร้านที่เราจะมากินนะฮะ ร้านราเมง นี่ครับ เมนูราเมงที่ญี่ปุ่นมีภาษาไทยด้วย น่าจะเป็นร้านดังนะฮะ นี่ดูวิวหน้าต่าง
อันเนี้ยเขาบอกอันเนี้ยอร่อยสุดอันนี้รองลงมา
อันไหนไข่หมูตุ๋นไข่ต้มอ่ะ
ไม่ใช่น้ำซุป
ในเน็ตบอกฮะ
ใช่
นี่นะครับราเมงก็มาแล้ว
อันไหนขาวๆไหน อันเนี้ย
ไหนพิง
เบอร์สิบเอ็ดอ่ะ
ฟิล์มระวังแขนตก
นี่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 
อันนี้ ก็ซอส ซอสธรรมดา
อันนี้เขาเรียกย่านอะไรจ๊ะหนู ถนนอะไรอะ ถนนอะไรก็ไม่รู้นะครับ น่ากินอะ ฟิล์ม พันเจ็ดสี่สิบสั่งเร็วๆ
คาราเมลชีสเค้ก
Yes พิงทำอะไรเนี่ยเปียกหมดเลย
โอ้ยอยู่ตรงเนี้ย
พิงกันเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ทิ้งเล่นอะไร
ฉันยังไม่ได้เล่นเลย ฉันพัฒนาจิ๊บจิ๊บจิ๊บแค่นี้แหละ